คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Google Keep นะครับที่ใช้งานบนมือถือ เราสามารถประยุกต์เป็นที่จดบันทึกหรือที่จดจำ
ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Google Keep นะครับที่ใช้งานบนมือถือ เราสามารถประยุกต์เป็นที่จดบันทึกหรือที่จดจำใช้ในงานการจดสิ่งที่อยากจะทำนะครับใช้งานง่ายได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็ เป็นแอปพลิเคชันดีๆจากค่าย Google นั่นเองนะครับ เราสามารถจดหรือโน้ตสิ่งต่างๆ เอาไว้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายนะครับ เอาไว้แจ้งเตือนนะครับว่าวันข้างหน้าต้องทำอย่างไรเวลาไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ Notepad นะครับเราก็สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ จะมีวิธีการอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำการใช้งาน Google Keep บนมือถือเพื่อจดบันทึกสิ่งต่างๆ ไว้เตือนความจำของเรากันครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็หยิบมือถือเราขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็ไปหาติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Keep ก่อนนะครับ ถ้าเป็น Android นะครับก็ไป Play Store นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับจะได้ง่ายนะครับ เป็นแว่นขยายตรงนี้เราก็ค้นหาแอปเลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Google Keep ลงไปนะครับ หรือพิมพ์คำว่า Keep ลงไปเฉยๆก็ได้นี่นะครับ นี่ Google Keep ตรงนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ ก็แตะ1ครั้งนะครับ ก็จะเข้ามาไอคอนจะเป็นเหลืองๆนะครับ เป็นปกกระดาษสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งเลยนะครับ ไม่ยากสำหรับการโหลดมาติดตั้งก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ คนที่ใช้มือถือ Android อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Google Keep อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของ Google Keep เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับจดบันทึกต่างๆนะครับ ที่เขามีให้ใช้นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน อีเมลที่เป็น Google หรือเป็น Gmail นะครับ เราก็สามารถเข้าใช้งานได้นั่นเองนะครับเราก็เปิดเข้าไปดูเลยก็ได้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดคำว่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ก็คลิกเริ่มต้นเลยนะครับดำเนินการต่อโดย Keep ก็ดำเนินการต่อนี่นะครับ ก็อนุญาตนะครับให้ Keep เข้าไปเตือนคุณนะครับ ก็อนุญาตนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะเข้ามาใช้ ในส่วนของGoogle Keep แล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับสำหรับคนที่เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับเราก็ลองมาดูนะครับไอคอนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เราก็สามารถแตะเข้าเพื่อเข้าไปใช้งานนี่นะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับมันก็จะว่างเปล่าประมาณนี้นะครับก็คือว่า เรายังไม่ได้ใส่ข้อความอะไรลงไปหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับไอคอนที่เราลงชื่อเข้าใช้งานนะครับก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไอคอนของ Gmail ที่เราใช้งานมันก็จะเชื่อมกับเราเลยเห็นไหมครับเราสามารถเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็ทำบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วมันก็จะเชื่อมกับสมาร์ทโฟนของเราในตัวนะครับก็จะมีไอคอนเราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเชื่อมกับ Gmail เรานะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ ให้ไปที่เครื่องหมายบวกข้างล่างมุมขวาตรงนี้นะครับจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับเราก็แตะ1ครั้งนะครับเราก็จะได้เห็นเมนูการทำงานอยู่5เมนูนะครับก็คือเสียงรูปภาพภาพวาดรายการและก็ข้อความนะครับ มาดูเมนูแรกนะครับก็คือเมนูเสียงอันนี้ก็เป็นเมนูสั่งการด้วยเสียงนั่นเองคือเราต้องการอยากจะโน้ตย่อๆแต่ว่าไม่อยากพิมพ์นะครับเราก็สามารถพูดด้วยเสียงได้นะครับให้เขาบันทึกไว้เอาไว้ใช้งานได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมก็จะ กดปุ่มเสียงแล้วก็พูดเลยนะครับ วันนี้เวลา 15 นาฬิกามีการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ที่ห้องประชุมเทพนารีชั้น 6นะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับเราก็เป็นการโน้ตย่อๆของเรานั่นเองนะครับก็คือ เราก็จะมีการประชุมเวลา 15 นาฬิกานะครับมีการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ที่ห้องประชุมเทพนารีเพื่อเตือนตัวเองนะครับชื่อประชุมนะครับเราก็พิมพ์ไว้เลยนะครับ นี่ เราก็พิมพ์ว่าประชุมลงไปในนี้เลยนะครับจากนั้นก็กดถัดไปนี่นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็เป็นการบันทึกเรียบร้อยเราก็ย้อนกลับมาเห็นไหมครับจะมีและข้อความ แล้วก็มีฟังเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะครับเราก็แตะฟังเสียงตรงนี้ได้นะครับนี่ กดฟังเสียงดู
วันนี้เวลา 15 นาฬิกามีการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนนักศึกษาใหม่ที่ห้องประชุมเทพนารีชั้น 6
เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการบันทึกเสียงไว้นะครับนี่ก็จะเหมือนข้อความในตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน เบื้องต้นนะครับสำหรับเมนูในส่วนของการบันทึกด้วยเสียงเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเรายังมีลูกเล่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแตะที่ หัวข้อของเรานะครับที่ตรงระฆังตรงนี้ครับระฆังมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เราก็แตะ1ครั้งนะครับก็จะเป็นการเตือนนะครับการเตือนนะครับเขาจะให้จะเตือนตอนเวลาไหนนะครับก็มีบอกตรงนี้นะครับเราก็เลือกวันเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะให้แจ้งวันนี้นะครับสมมติผมแจ้งวันนี้นะเวลานะครับเราก็เลื่อนเป็น ช่วงบ่ายนะครับนี่เลือกกำหนดเวลาก็ได้นะครับนี่ ให้เตือนตอนเวลา 14 นาฬิกานะครับ40 นาทีนะครับนี่ให้เตือนประมาณนี้ก็ตกลงนะครับ นะวันนี้วันที่ 10 ก็ว่าไปนะครับไม่เกิดซ้ำก็โอเคนะครับก็บันทึกเลยนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีเวลามาแล้วว่า 14:40 น.เนี่ยจะเตือนด้วยนะครับจากนั้นนอกจากเตือนแล้วเนี่ยนะครับ ยังสามารถระบุสถานที่ได้ด้วยนะครับเราต้องการระบุสถานที่ไหนนะครับเราก็พิมพ์ลงไปบอกเลยหน้าแรกการทำงานอะไรว่าไปนะครับนี้ผมไม่ต้องใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับข้างล่างก็ยังมีจานสีตรงนี้เราสามารถใส่สีใส่ ลูกเล่นพื้นหลังตามที่เราต้องการเลยนะครับสมมุติผมต้องการใส่สีส้มนะครับก็ใส่ไปเงี้ยนะครับใส่สีชมพูก็จะประมาณนี้นะครับนี่ประมาณเหลืองก็ได้ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของ Keep ก็คือไม่ต้องเซฟนะครับพอพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหลักการเดียวกันกับ Google Sheet Google Doc นะครับหรือ Google Drive ต่างๆนะครับก็คือเขาจะเซฟบันทึกโดยอัตโนมัตินั่นเองเราไม่ต้องแก้ไขอะไรเราไม่ต้องไปบันทึกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจะเซฟไว้ให้เลยนี่นะครับวันนี้ก็จะเตือนเราเวลา 14:40 น.มีการประชุมนะครับเวลา 15 นาฬิกาเขาก็จะเตือนเรานั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้งาน Google Keep นั่นเองนะครับนี่ ปกของเราก็จะเป็นสีออกเหลืองๆที่ตามที่เราเลือกนั่นเองนะครับแล้วก็มีฟังเสียงได้ด้วยแล้วก็มีวันที่นะครับอันนี้ก็ส่วนแรกนะครับของ เมนูที่ชื่อว่า สั่งพิมพ์ด้วยเสียงนั่นเองนะครับนะต่อมานะครับมาดูเมนูอันต่อมานะครับก็คือเมนูรูปภาพนั่นเองนะครับเมนูรูปภาพนี้นะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราไปเจอรูปภาพหรือไปเจอ เดินผ่านสิ่งของอะไรต่างๆเราอยากจะบันทึกโน้ตย่อๆไว้เตือนความจำเราก็ได้นะครับเราก็แตะที่รูปภาพนะครับพอแตะที่รูปภาพเขาก็จะให้เราเลือกอยู่2อย่างว่าจะถ่ายรูปหรือจะเลือกรูปที่เราถ่ายไว้นั่นเองนะครับสมมุติ เราเลือกรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะครับก็คลิกเลยนะครับนี่ สมมุติผมเจอรูปนี้นะครับต้องการเนี่ยนะครับเราก็ติ๊กแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับนี่ รูปปากกาก็จะมาแล้วเห็นไหมครับรูปดินสอนี่ก็จะมาแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าดินสอนะครับนะตั้งชื่อว่าดินสอนะครับแล้วก็โน้ตได้เลยนะครับนี่ครับก็โน้ตย่อๆประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถตกแต่งเหมือนเดิมได้นะครับนี่เราก็สามารถใส่สีใส่อะไรตามที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ จะโน้ตย่อเรื่องอะไรก็ได้นะครับนี่ก็ประมาณนี้เราก็จะได้รูปภาพมาแล้วนี่จากนั้นนะครับเราก็ย้อนกลับขึ้นไปดูได้นี่นะครับเราก็จะมี รูปขึ้นมาปรากฏตรงนี้แล้วนะครับเขาก็จะบันทึกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเรื่องราวอะไรนะครับนะครับทีนี้มาดูหัวข้อต่อมานะครับก็คือหัวข้อ ภาพวาดนะครับ ภาพวาดก็คือ เขาก็จะให้พื้นที่กระดาษมาเปล่าๆอย่างเงี้ยมานะครับ เราไปสะดุดงานหนึ่งนะครับแต่ว่า อยากจะโน้ตย่อๆอย่างเช่นเราต้องการกำหนดพื้นที่บางอย่างนะครับอย่างเช่นขนาดป้ายขนาดต่างๆแล้วเราอยากจะโน้ตย่อๆไว้นะครับเราก็มาเลือกที่ปากกาตรงนี้นะครับ จิ้มปากกาค้างไว้นะครับ ก็จะมี สีหมึกให้เราต้องการอยากจะใช้นะครับ แล้วก็ขนาดไซส์หมึกนะครับนี่สมมติผมต้องการไซส์นี้นะครับ อันนี้ขนาดหัวหมึก ส่วนนี้ขนาดสีนะครับ มีขนาดสีประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลองมาแผ่นดูนะครับเนี่ยผมก็ วาดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับป๊าบลงไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็กำหนดขนาดตรงนี้นะครับ120นะครับนี่เราก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับ cm อันนี้ผมใช้เมาส์นะครับ สูงก็อยู่ที่ประมาณ นี่แล้วก็เขียนย่อๆอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณเนี้ย100 เมตร100นะครับนี่100 cm นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะโน้ตย่อๆไว้นะครับ หรืออยากจะวาดโครงสร้างอะไรบางอย่างนะก็สามารถวาดได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ วาดกล่องวาดอะไรประมาณนี้นะครับ สมมติวาดพลาดเราก็ไปที่ยางลบตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาแตะที่ยางลบตรงนี้นะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ ลบตรงนี้ที่ไม่ต้องการอยากจะลบนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนสีหมึกก็กดค้างไว้นะครับ ก็เปลี่ยนสีหมึกเป็นสีแดงลองดูอย่างเงี้ยนะครับ สีเส้นก็สามารถเปลี่ยนได้ขนาดไซส์เส้นก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่เราก็สามารถวาดได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็มีให้พอสมควรนะครับทำให้เราง่ายต่อการสเก็ตภาพหรือ ใช้นิ้วเรานะครับในการสเก็ตได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าต้องการอยากจะเน้นสีก็สามารถทำได้นะครับ เน้นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเน้นลงไปนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะเราต้องการอยากจะได้สีประมาณไหนโน้ตนะครับ ลองใช้งานกันดูไม่ยากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กดคลิกออกนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อได้ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ นี่เราก็เขียนว่าขนาดงานก็ได้นะครับ ก็กดถัดไปโน้ตนะครับ แล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับ120 240 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถกำหนดขนาดได้ นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนี่นะครับ ก็จะกลับ มาอยู่หน้าแรกนะครับ อันนี้ก็ส่วนในส่วนของการใช้เครื่องมือวาดภาพนะครับ ต่อมานะครับ ในหัวข้อต่อมาก็จะเป็นในหัวข้อรายการ checklist นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ รายการ checklist เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งชื่อตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับว่า ประชุมนี่นะครับ สมมติผมใช้คำว่าประชุมผู้ปกครองแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้คำว่าประชุมผู้ปกครองนะครับ ทีนี้เราจะประชุมผู้ปกครองเนี่ยนะครับเราจะต้องการ checklist เตือนความจำอะไรเราบ้างนะครับ เราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ช่องตรงนี้นะครับว่าประชุมนะครับ ทีนี้พอประชุมผู้ปกครองทีนี้มีหัวข้ออะไรเพิ่มเราก็ติ๊กรายการใหม่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็พิมพ์ต่อว่าแจ้งผลการเรียนอย่างเงี้ยนะครับ แจ้งผลการเรียนจากนั้นมี รายงานพฤติกรรม รายงานพฤติกรรมผล แล้วก็ งานที่มอบหมาย เอาแค่4อย่างพอนะครับเราจะประชุมผู้ปกครองนะครับหัวข้อประมาณนี้นะครับเวลาจะคุยผู้ปกครองเราก็สามารถอันไหนที่ทำเราก็ติ๊กตรงนี้เครื่องหมายถูกได้นะครับหรือ เลือกไว้เอาออกก่อนนะครับนี่เอาออกก่อน ย้อนนี่นะครับ เราทำอะไรเสร็จแล้วเราติ๊กออกติ๊กออกมันก็จะเลือกไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้ เราสามารถใส่สีได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ใส่สี เอาสีอะไรไปแล้วเอาสีเทาอย่างนี้บ้างนะครับเนี่ย ทีนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ ไประบุเวลาให้แจ้งเตือนนะครับนี่ก็สามารถแจ้งเตือนได้นะครับนี่เราลองดูนะครับ เลือกวันเวลานะครับนี่สมมุติวันนี้วันที่10นะครับมา ตอนนี้ 13 นาฬิกากำหนดเวลาเองนะครับ เราต้องการสัก 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา เอาสัก 16 นาทีนะครับ 16 นาทีนะครับลองดูว่า ถ้าเตือนประมาณนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราลองดูนะครับบันทึกเลยนะครับเราก็ย้อนออกไปนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เรารอเวลานะครับตอนนี้15 นาทีแล้วนะครับลองดูว่าเขาจะเตือนเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูสักครู่หนึ่งนะครับหัวข้อก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเราเตือนที่ 13:16 นาทีนะครับลองดูว่าถ้ามันเตือนในมือถือจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเตือนเป็น pop-up แจ้งมางี้เราก็สามารถเปิดดูได้นะครับนี่นะครับ มีการประชุมผู้ปกครองนะ เราก็ เสร็จสิ้นนะครับเราก็เข้าไปดูได้นะครับจากนั้นเราค่อยเปิดโปรแกรมนี้เข้ามาดูนะครับเราก็ติ๊กเข้ามานะครับนี่ นะครับ จากนั้นเราก็จะพูดเรื่องอะไรเราก็แตะนะครับนี่แล้วก็แตะนะเรียบร้อยแตะไปแตะไปเป็นอันเรียบร้อยนะครับนี่ ทำเสร็จทั้ง4รายการเราก็ติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานในส่วนของการใช้ checklist นั่นเองนะครับก็เอาไว้สำหรับในการเตือนตัวเองว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับสามารถติ๊กออกได้นะครับตามที่รายการที่เรา mark ไว้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนตามที่เราต้องการนะครับนะครับต่อมา หัวข้อต่อมานะครับข้อความนะครับ หัวข้อข้อความก็ จะคล้ายๆโน้ตทั่วไปนะครับเพียงแต่อันนี้เป็นใส่ข้อความเข้าไปนะครับสมมติผมพิมพ์คำว่า ความหมาย AI สมมุติว่าผมพิมพ์ผมอยากจะ โน้ตข้อความไว้นะครับเวลา ไปเล่าหรือเวลาอยากจะนำเสนออะไรนะครับจะได้ โน้ตเตือนตัวเองไว้นั่นเองนะครับสมมติผมพิมพ์คำว่าความหมายของ AI นะครับส่วนโน้ตเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ นี่นะครับผมพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ AI ก็คือ เป็นสิ่งแวดล้อมธุรกิจอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะครับนี่ ผมก็จะใส่มานี้นะครับ จากนั้นก็ แจ้งเตือนก็ได้นะครับเอาไว้แจ้งเตือนก็ได้นะครับจะต้องให้พูดเวลาไหนก็ได้นะครับหรือจะทำไว้เฉยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะขึ้นหัวข้อมานี้เวลาคลิกเข้าไปอ่านก็ อ่านนี่คลิกเข้าไปอ่านอย่างนี้ได้นะครับแตะเข้าไปอ่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ ใช้เครื่องมือในส่วนของ ข้อความนะครับทั้ง5เครื่องมือนี้นะครับ ก็มีประโยชน์กับเรามากขึ้นอยู่กับเราจะใช้ในสิ่งแวดล้อมใดนะครับในบริบทไหนนั่นเองนะครับใช้เสียงพูดก็ได้ใช้รูปภาพก็ได้ใช้ภาพวาดนะครับสเก็ตภาพหรือจะเป็น checklist หรือจะเป็นข้อความก็ สะดวกได้หมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของGoogle Keep นั่นเองนะครับมีไว้ให้เราใช้ฟรีนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับเพราะมันเป็นของ Google ซึ่งเราใช้ Gmail ของ Google อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถโหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องได้นั่นเองนะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการใช้งาน Google Keep นะครับหรือ Keep บนมือถือนะครับเราสามารถใช้ Google Keep เนี่ยนะครับในการจดบันทึก หรือจดไอเดียต่างๆนะครับหรือจะเป็นการ list รายการสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่ต้องบันทึกไว้ สิ่งสำคัญนะครับไว้เตือนความจำนะครับใช้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็อยากจะดูย้อนหลังก็สามารถทำได้เราอยากจะบันทึกไว้นะครับโดยไม่ต้องแจ้งเตือนก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Google Keep นะครับเราสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ตอนไหนก็ได้นะครับ เราอยากจะบันทึกเข้าไปตอนไหนก็ได้นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับบนคลาวด์นะครับเราก็สามารถดึงมาใช้งานตอนไหนก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Google Keep นะครับซึ่งใช้งานฟรีของ Google นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ รองรับการใช้งานบนมือถือ Android เราอยู่แล้วลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับสำหรับ Google Keep นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ คนที่ต้องการอยากจะหาเครื่องไม้เครื่องมือในการจดบันทึกนะครับก็ฝากไว้สำหรับ Google Keep นะครับก่อนจากกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ช่องเรามาจะพบความสุขมากมาย